สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็อยู่กับนกนะครับเออวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง Upgrade ปืนพก หรือว่า เอ่ออยากจะ Upgrade ปืนพกซื้ออะไรก่อนดี อะไรควรมีอะไรไม่ควรมี หรืออะไรที่มันจำเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ ก็ สิ่งแรกเลยที่อยากจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือเพื่อนหลาย ๆ คนก็ซื้อปืนเอ่อบางคนก็ซื้อด้วยได้ด้วยสวัสดิการบางคนซื้อเพราะว่าเป็นของตัวเองที่เรียกพาณิชย์หรืออะไรสักอย่างใช่ไหม มีการพาณิชย์หรือว่าการกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อปืนมาเนี่ย นะครับ มันก็ปืนกระบอกนึงมันก็ไม่ถูกใช่ไหมที่เมืองไทยแต่ในในในต่างประเทศมันก็จะถูกนิดนึงนะครับเรื่องเรื่องด้วยเรื่องภาษีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เอ่อ ที่จะมาพูดวันนี้หลักๆเลยก็คือว่าอย่างแรกที่ผมอยากพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ Upgrade หรือการ เอ่ออยากจะ แต่งนู่นแต่งนี่เกี่ยวกับปืนนะครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งเลยบางคนเนี่ยอาจจะ budget น้อยนะครับ budget น้อยก็คืองบน้อยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่อยากจะให้ให้ให้แต่งปืนหรือว่าซื้ออะไรมาใส่กันจนมั่วซั่วจนแบบว่า ไม่มีตังค์ไปเหลือซื้อกระสุนเพื่อเพื่อซ้อมนะครับ สิ่งหลักๆอย่างหนึ่งเลยอ่ะที่สำคัญที่สุดของการการครอบครองปืนเนี่ยคือการฝึกซ้อม นะการฝึกซ้อมเรื่อง safety เรื่องการยิงความแม่นยำเรื่อง speed เรื่องความแม่นยำใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีกระสุนซ้อม ไม่มีกระสุนไปหัดไปฝึกซ้อม มันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าถามผมถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็save เงินพวกที่แบบว่าต้องซื้อแบบพวกไฟเงี้ยไม่ต้องซื้อมันหรอกนะ แม่งแต่ว่าเดี๋ยวก็เราจะมาพูดถึงไฟ แป๊บหนึ่งในวิดีโอเนี่ยนะครับ ก็ถ้าถามผมเนี่ยมันก็พวกไฟพวกอะไรมันก็ยังยังไม่จำเป็นถ้าเราจะซื้อซ้อมมาแรกอะนะเอ่อตูด Mag extension จำเป็นไหมนะไม่จำเป็นบอแม็กจำเป็นไหมนะไม่จำเป็นนะครับ Red dot มีดีไหมจำเป็นไหมไม่จำเป็นแต่มีดีไหมดีนะครับ พูดถึงเลยอย่างแรกการที่จะซ้อมปืนอะไรเงี้ย สำหรับเพื่อนๆที่ จะพกเป็น อี ดี ซี หรือว่าคิดที่จะเป็นพกซ่อนนะครับ พกใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อป้องกันตัวเพื่อ self defense อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงกระสุนกันด้วย อย่างแรกเลยที่ผมอยากให้ซื้ออยากให้ Upgrade แล้วก็อยากจะให้ลงเงินและเลือกอันที่ถูกใจจริงๆ ก็คือซองปืนนะครับ ซองปืนสำคัญมากในการ training ในการฝึกซ้อมนะครับผม เพราะว่าซองที่ไม่ดี ก็จะจะไม่สามารถให้เรา draw หรือชักขึ้นอาวุธได้ได้ได้อย่างสม่ำเสมอ มันจะมีติดขัดบ้าง draw ไม่ไม่เร็ว draw ไม่ลื่นอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเลือก จุดเนี้ย ให้ใช้ของดีๆไปเลย อย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยส่วนตัวของผมเลยอ่ะผมชอบของ ที เอ็กซ์ Arm กับอีกยี่ห้อหนึงก็คือ Tier วัน Conceal เพื่อนผมอีกคนนึงใช้ยี่ห้อ Tier วัน Conceal อยู่นะครับ ซึ่งยี่ห้อนั้นผมก็ มันมันใส่แล้วมันก็สบายนะ ใส่ไปใต้กางเกง อันนี้ก็เป็นของ ที เอ็กซ์ Arm นะครับ รุ่นนี้เป็น เอ่อ Appendix ก็ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า appendix in waistband holster หรือว่า เอ ไอ ดับเบิลยู บี ก็คือ appendix inside waistband holster นะครับ ทำไมมันถึงหน้าตาเป็นแบบนี้ ทำไมไม่เหมือนแบบที่เคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยวเราพูดถึงสองอันนี้เลยนะครับ อันนี้ถ้าซื้อรุ่นที่มันแบบ ไม่มีไฟนี่ผมซื้อแบบว่าสำหรับใส่ไฟอะนะถ้าซื้อรุ่นที่ไม่มีไฟอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีปีกเพิ่มออกมาอีกข้างหนึ่งเพื่อที่จะใส่ magazine ได้อีกฝั่งนะครับ นี่แล้วก็สาธิตให้ดูก่อน ใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ magazine อีกข้างหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณนี้นะ เราจะใส่ให้ดู ทำไม ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้มัน Glock สิบเจ็ด มันก็จะดันมาหน่อยหนึ่ง Glock สิบเก้า ของผมกำลังมา ก็รออยู่ ถ้า Glock สิบเก้า มันก็จะหายไป เพราะ Glock สิบเก้า มันด้ามจับมันจะเล็กกว่ามากครับ อันนี้ Glock สิบเจ็ด แล้วมันเป็นปืนที่ผมใช้แข่งอ่ะ แล้วผมใส่แม็ก ไอ้บ่อแม็กอยู่มันก็เลยยื่นออกมาเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เพื่อสาธิตให้ดูนะ ก็เป็นประมาณนี้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในบางวิดีโอ นะครับผมนั่งนั่งได้ปกติไม่มีอะไรนั่งขับรถทานข้าวทุกอย่างปกติหมดเลย เพราะว่ามันจะ อยู่เหนืออวัยวะของเราหน่อยนึง แล้วก็จะอยู่ใต้เข็มขัด เข็มขัดจะรัดพอดีนะครับ มาพูดถึงตัว holster กัน นะครับ ตัว holster เขาดีไซน์มา มันก็จะโค้ง มันก็จะโค้งเข้าเข้ากับสรีระของเราพอดีนะ ใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่า mid guard ก็คือเป็นเอ่อ sweat guard มาขึ้นมา เอ่อเวลาเหงื่อมันไหลมันจะได้ไหลลงไปหลัง holster มันจะได้ไม่ไหลลงมาโดนปืนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่า raptor claw มันก็คือจะดันออกมาเพื่อที่จะดัน ให้มัน ตัวเข็มขัดมันดันชนกันเนี้ยแล้วเพื่อปืนมันจะได้เก็บ ทิวให้มันเอียงกลับเข้าไปในตัวเรา ด้ามปืนมันจะได้ไม่โผล่มาเอ่อ ข้างนอกจนเห็นเป็นลายปืนอยู่บนเสื้อมันก็ คอนเซปต์ของการ conceal carry หรือการพกซ่อนเนี่ยก็คืออย่างชื่อเลยมันคือเราต้องการที่จะพกซ่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปโชว์ print หรือต้องไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปบอกใคร เรามีไว้เพื่อป้องกันตัวเราเพื่อเป็น last line defense คือเป็นเส้นขีดสุดท้ายเลยที่เราจะเอาไว้ใช้นะครับ เพราะว่าเรายิงคนต่อให้เรายิงคนร้ายตายเราก็ต้องไปให้ปากคำในศาลอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผม พูดต่อเรามีคลิปสองอันตรงนี้ นะครับเป็นคลิปที่หนีบเข้ากับเข็มขัด เพราะฉะนั้นเลือกเข็มขัด เลือกเข็มขัดก็ควรเลือกเข็มขัดให้มัน เอ่อ sturdy นิดนึงหรือเข็มขัดเนี่ยให้มันให้มันมีความอยู่ตัว ไม่ใช่ไปซื้อเข็มขัดผ้าย้อยๆมาแล้วจะมาใส่พวกนี้ไอ้พวกนี้มันหนักพอใส่เข้าไปเนี่ยทั้งปืน ทั้งปืนใช่ไหมใส่แม็ก แม่งหนักอยู่ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกเข็มขัดที่มันแข็งแรงนิดนึง ไม่ใช่เข็มขัดย้วยๆมาใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นจบไปหนึ่งอันนะ ดูอันนี้ อันนี้ก็เป็น single carry หรือว่าพกแค่พกแค่เฉพาะตัวปืน ผมเลือกรุ่นที่ไม่มีไฟฉาย เพราะว่า อันนี้ผมเอาไว้พกสำหรับแบบช่วงหน้าร้อนหรืออะไรเงี้ย อันนี้สำหรับ Glock สิบเก้า นะครับ ผมเอาไว้พกช่วงหน้าร้อน จะได้ใส่เสื้อตัวเล็กลงได้ หรือใส่ขาสั้นใส่เสื้อกล้ามอะไรเงี้ย มันก็จะเก็บอยู่ในตัวพอดี ไม่ ไม่ใหญ่เกะกะจนเกินไป เพราะอันนี้มันพอใส่มันก็ เหมือนกางเกงเราก็ต้อง up size ใช่ไหมอย่างปกติผมใส่สามสองใช่ไหมกางเกงผมตัวนี้เป็นสามสี่ เข็มขัดก็คือเข็มขัดสามสี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกกันให้ถูกต้อง ผมเลยมีสองอัน เพราะว่าอยู่อเมริกามันมีทั้งหนาวทั้งร้อน บางวันผมใส่เสื้อตัวใหญ่ได้ ใส่อะไรได้ผมก็ใส่อันนี้ มันก็สบายดี มันไม่เห็นเลยนะ ส่วนวันไหนที่ร้อนๆก็ใส่อันนี้ นะครับ แล้วก็มาพูดถึงอันนี้ อันนี้เรียกว่าชื่อว่า rack เอ่อ ชื่อก่อนนะ อันนี้ชื่อ Sidecar Holster อันนี้ชื่อว่า Raptor Holster อันนี้ชื่อว่า Ragnarok Holster นะครับ มาดูกันที่ Ragnarok Holster มากับ เอ่อ ยู บี แอล System นะครับ ยู บี แอล System มันสามารถทำให้เราเปลี่ยนได้สำหรับคนที่ชอบซ้อมพกนอก หรือว่าอย่างเห็นอย่างในวิดีโอของเพื่อนๆที่เมืองไทยไปสนามรังสิตสามสามสามใช่ไหม เขาก็จะมี ที่เป็นเช่าได้ทั้งเบที่สามารถเราเอ่อหัด ไอ ดี พี เอ หัด ยู เอส พี เอส เอ ได้อะไรประมาณนั้นก็คือหัด หัด run กันหัดเดินยิงหัดอะไรเงี้ย move and shoot นะครับ เพราะฉะนั้นเขาสามารถอนุญาตให้เราใส่เข็มขัดใส่อะไรได้อ่าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้เพื่อนๆไปหาข้อมูลกันอีกทีนึง แล้วก็ใส่ในคอมเมนต์ด้วยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ แต่ anyway เอ่อเข็มขัดเซตเนี้ย ผมก็จะมี ยู บี แอล System ของ Safariland นะครับ มันสามารถทำให้เราเปลี่ยนได้ สมมุติปืนที่ผมมีเอ่ออีกอันนึงเป็น Sig Sauer เอ่อสามสองศูนย์ ใช่ไหม ผมก็สามารถซื้อ holster ที่มันทำมาสำหรับ Sig Sauer สามสองศูนย์ เนี่ย ปุ๊บ ใส่ได้เลยนะครับ นี่ก็ง่ายๆ ใช่ไหม คือ holster ที่มันทำมาสำหรับไฟเนี่ย retention หรือหรือความแน่นที่มันล็อกเนี่ยมันล็อกที่ไฟมันไม่ได้ล็อกที่ตัวปืนนะครับ เนี่ยตัวปืนมันยังจะขยับขยับอยู่หน่อยๆแต่ว่าความแน่นเนี่ยมันล็อกอยู่ที่ไฟ เพราะฉะนั้นดึงมาปุ๊บ ทุกอย่างมันล็อกอยู่ตรงไฟ มันเป็น shape ที่เขาเอ่อ heat มาที่เขาทำความร้อนจนมันเข้าทรงมา มันมันล็อกอยู่กับไฟนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะใส่ให้ดู ครับ belt ที่อันนี้ที่ผมใช้อยู่มันก็เป็น two belt เอ่อ two piece system นะครับ ซึ่ง two piece system เนี่ยก็มีหลายยี่ห้อเลย Blue Alpha Gear Ronin เอ่อ Blue Force ก็ทำเอ่อผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ายี่ห้อไหนทำบ้างนะแต่มันมันมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ก็ซื้อที่มันยี่ห้อที่มันดีๆหน่อยมันก็ตัวเอ่อตัวผ้ามันก็จะแข็งมันเป็นไนลอนเย็บสองชั้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันจะติดเข้าอยู่กับไอเอ่อเข็มขัดเส้นใน ซึ่งเข็มขัดเส้นในเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรอะตีนตุ๊กแกเอ่อภาษาอังกฤษก็คือ velcro นะครับ มีทั้ง hook กับฝั่ง loop นะครับ นี่เสียบ จบใช่ไหม magazine ใช่ไหมมันก็ดึงนะครับนี่มันก็จะมีสายรัดขา ทั้งเซตนี้ผมผมสั่งก็มาเป็นของ ที เอ็กซ์ อาร์ หมดเลยนะครับ ก็มีสายรัดขา สายรัดขามีไว้ทำไม มีไว้เพื่อที่ดึงเอ่อดึงให้ holster เนี่ยมันไม่ขยับไปไหน เพราะ holster มันไม่ได้อยู่บนเข็มขัด holster มันต่ำลงมา อันนี้เขาเรียกว่า mid rise ยู บี แอล system นะครับ holster มันอยู่ต่ำลงมา เพื่อทำให้เราดึงทุกอย่างได้ได้คล่องแคล่วว่องไวแล้ว holster ไม่ขยับ เพราะว่าถ้า holster ขยับให้ดูอ่ะผมเอาเอาตรงที่รัดขาออกนะ เห็นไหมพอดึงพอดึงแล้วมันอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ มันก็จะทำให้เอ่อการดึงมันไม่มันไม่สม่ำเสมอใช้คำนี้ว่าการการดึงเอ่อการดึงปืนออกจากซองจากอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกอุปกรณ์พวกเนี้ยมันก็เป็น step แรกสำคัญมากนะครับ ไอ Upgrade ไกเอยอะไรเอยถ้าถามผมไม่จำเป็นหรอก ดูไปหากดดูวิดีโอจาก Milspec Mojo ก็ได้ เขายิงปืนไกเดิม แต่เขายิงไวได้เท่าๆกับพวกที่แต่งไกมาแบบเป็นแบบหมื่นบาทอะก็คือมันมันไม่มันบางครั้งมันอยู่ที่เรา training ถ้าเราฝึกซ้อมมากเท่าไหร่เราก็สามารถเท่านั้น เพราะว่าบางคนเนี้ยไม่ไม่เคยยิงปืนมาเลยใช่ไหมกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันก็ไม่มีมันก็จะกดมันก็กดได้ไม่ไหวนะครับนั่นก็เป็นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วมาพูดถึงสิ่งที่สองที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับการ Upgrade ก็คือโดยเฉพาะยิ่งโดยเฉพาะสำหรับคนที่ self defense เลยนะ ที่อยากจะซื้อมาเก็บไว้เพื่อ อี ดี ซี concealed carry นะครับเอ่อ self defense concealed carry เนี่ย สิ่งที่ผมอยากให้ Upgrade อย่างก็คือไฟใช่ไหมไฟฉายใช่ไหมไฟฉายเนี่ยทำไมถึงต้องมีไฟฉาย ไฟฉายเนี่ยมีไว้เพื่อสำหรับส่องเรียกอะไรอะ identification ก็คือการการที่จะให้เรารู้เป้าหมายว่านี่คือโจร เพราะว่าสมมติบ้านคุณเงี้ยบ้านบ้านใหญ่ใช่ป่ะ โจรเดินเข้ามา เกิดวันนั้นนะมันไม่ใช่โจร เกิดเป็นคนของบ้านเรากลับดึก เขากลับเข้ามา เราไม่รู้ เมาทำเสียงก้องแก้งก้องแก้งแต่แม่งมืดเรามองไม่เห็น ใช่ไหมเราก็กลัวว่าเป็นโจรเราถือปืนลงมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรายิงตามเสียงเนี่ย เกิดเป็นคนดีขึ้นมาเนี่ย มันก็ มันก็เราเท่ากับเรายิงคนดี ถูกปะเพราะฉะนั้น identification is a power เราต้อง ไอ ดี target ให้ได้ว่า target อ่ะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีไฟฉายเราก็ไม่สามารถมองเห็น ถ้าเราไม่สามารถมองเห็น เราก็ไม่ควรที่จะยิง ใช่ไหมนั่นก็เป็นกฎการยิงปืนของใครๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเรามองไม่เห็นก็ไม่ควรจะยิงนะครับ เพราะมันสามารถไปยิงไปโดนคนอื่นได้ คนอื่นสามารถโดนลูกหลงได้นะครับผม เพราะฉะนั้นไฟฉายก็เป็นอะไรที่สำคัญอันหนึ่งถัดมาจาก holster และเข็มขัดนะครับผม ก็คือว่าง่ายๆอย่างแรกเลยก็คือเอ่อซองต้องดีนะครับ อย่างที่ผมแนะนำที่สุดเลยคือ Kydex ยิ่งโดยเฉพาะพกในนะ ผมโคตรไม่แนะนำเลยซองหนัง เพราะว่าซองหนังอ่ะมันย้วยได้ Kydex มันย้วยไม่ได้ใช่ไหมครับ ปืนเป็นรอยไหม ผมใช้มา กระบอกนี้ผมใช้มาสองปีกว่าละ ยังไม่เป็นรอยเลย มันเป็นเหล็กอะปืนอะรอยนี้หน่อยไม่เป็นไรหรอก ซองหนังไม่แนะนำนะพูดถึงไฟฉายต่อ ไฟฉายเนี่ยถ้าเกิดอ่ะไม่อยากซื้อไอ้พวกนี้พวกนี้มันก็แพงใช่ไหมมันมีอันนี้ที่ผมใช้เป็น Surefire เอ่อ เอ็กซ์ สามร้อยนะครับเอ่อหกร้อย หกร้อยลูเมนเอ่อสองสามหมื่นแคนเดล่าก็คือไฟมันจะส่องได้ไกลนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากซื้อพวกนี้เพราะว่ามันแพงอยากจะประหยัดเงินซื้อแค่ holster เพราะอย่าง holster เนี้ยเอ่อตกเป็นเงินดอลมาแค่ประมาณแบบหกสิบห้าดอลลาร์เงี้ยมันถูกไงใช่ป่ะอ่ะก็ประหยัดเงินไปเพราะอันเนี้ยอย่างเนี้ยซื้อใหม่มันสามร้อยเหรียญคิดเป็นเงินไทยมันก็หลายบาทอะใช่ป่ะหมื่นหมื่นกว่าบาทเพราะเราซื้อพวกไฟฉาย handheld ก็ได้เล็กๆ Streamlight อะไรก็ได้ที่มันที่มัน reliable เพราะว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อปืนพวกนี้ที่เป็นของจีน เพราะว่าถ้าเกิดเอาซื้อปืนที่เป็นของจีนมาติดตรงเนี้ยปืนมันปั้ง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 อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ไฟฉายมันพังได้นะครับ มันอาจจะไม่พังวันที่ซ้อมหรอก เกิดแม่งวันที่ต้องไปใช้กับคนร้ายอ่ะแล้วเราต้องการที่จะใช้ไฟอ่ะแล้วถ้าไฟมันเสียนะตรงนั้นอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นไฟฉายจีนหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงผมแนะนำนะครับ มันก็มีมันก็จะมียี่ห้อจีนอย่างอย่าง Streamlight ที่เป็นยี่ห้อจีนแต่ คิว ซี ในอเมริกา ยี่ห้อพวกนั้นมันก็จะทนกว่าดีกว่าให้ให้ Candela Power ไกลกว่า ให้ลูเมนที่ความสว่างสว่างกว่านะครับ แล้วก็ทนกว่า lifetime warranty ด้วย ก็คือว่าง่ายเสียส่งซ่อมซื้อจากเอ่อ dealer ที่เขาขายโดยตรงเราสามารถส่งซ่อมได้นะครับ แล้วก็พูดถึงไฟฉายอีกอันหนึ่งใช่ไหมก็คืออันเล็ก ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือหาซื้ออันเล็กเสียบเข้า pocket มันก็จะเป็นอันเล็กๆอ่ะเสียบอยู่เข้าไปอย่างนี้ มันก็ไม่ได้เกะกะอะไรใช่ไหมนะครับ ก็เป็นสามสิ่งหลักๆที่ ถ้าอยากจะซื้อมาแล้ว Upgrade ก็คือซื้อพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกต่อไปก็เป็นพวกแบบว่าซื้อ night sight เพื่อให้เราเห็นง่ายขึ้น เพราะว่า Glock sight Glock Iron Sight เดิมๆแม่งโคตรห่วยแตกเลยนะ Night sight มันก็จะเป็นเอ่อเป็น glow เป็นเป็นพรายน้ำมันก็จะ สว่างขึ้นมาตอนคืน เราสามารถมองเห็นเป้าได้อะไรได้ง่ายขึ้นนะครับเอ่อถ้าอยากจะ Upgrade ขึ้นไปเป็น red dot ถ้าเงินเหลืออยากจะ Upgrade red dot ใส่ red dot ก็ซื้อ red dot มาใส่เพิ่มอะไรเพิ่มก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงกระสุน นะ สำหรับเพื่อนๆที่ conceal carry หรือว่า เอ่ออยากจะ self defense กระสุนเนี่ยสำคัญ เมื่อคน บางคนเนี่ยยังจะพกกระสุนพวกนี้อยู่เลย ซึ่งกระสุนพวกนี้ก็เรียกว่า เอฟ เอ็ม เจ นะครับ กระสุน เอฟ เอ็ม เจ เนี่ย Full Metal Jacket เนี่ยคือข้างในเนี่ยมันเป็นตะกั่วตรงตรงแกนกลางเนี่ยมันเป็นตะกั่วแล้วเขาหุ้มด้วย เอ่อหุ้มด้วยหุ้มด้วย copper ก็คือทองแดงนะครับ กระสุนพวกเนี้ย ตัวหัวมันจะแข็งกว่าไอ้พวกนี้หน่อยหนึ่ง อันนี้คือกระสุน self defense ก็ผมแยกให้ดูก่อนเลยนะครับ ก็คือ jacket hollow เอ่อ jacket jacket hollow point อะไรเงี้ยผมผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้เดี๋ยวผมใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แต่ว่าศัพท์สั้นๆเลยมันคือ hollow point นะครับ คือคำว่า hollow point เนี่ยก็คือตรงกลางเนี่ยข้างในอ่ะมันไม่มีอะไร พอยิงพอยิงเข้าเอ่อ soft tissue หรือว่าก็คือยิงเข้าโดนโดนตัวคนหรือว่ายิงเข้าโดนผนังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย energy ของกระสุนนะมันจะไม่มันไม่จะไม่ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ apply มาถึงกฎที่ว่าตอนที่เราซื้อปืนเนี่ยมันก็มีกฎที่ว่า เอ่อ นิ้วเราต้องไม่อยู่ในไกถ้าเราไม่พร้อมที่จะยิงใช่ไหมเราต้องไม่เราต้องไม่พอยปากปืนไปที่ไปที่ใครไม่ได้ไปที่คนหรือสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่หรือหรือไม่พอยปากปืนไปที่สิ่งที่เราไม่ต้องการจะยิงใช่ไหมครับแต่เราต้องรู้เอ่อ beyond before beyond target ก็คือเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เรายิงไปเนี่ยข้างหลังมันคืออะไรนะครับ สมมุติไปซ้อมวันที่ไปซ้อมที่สนามมันเนี่ย ข้างหลังเป้าที่เราตั้งเนี่ยคืออะไร มันก็คือเป็นแบบเป็น berm มันคือเป็นยางเป็นอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นอะไรที่เราต้องรู้ไว้นะครับ มันก็คือ apply ไปถึงกฎพวกนั้น เพราะฉะนั้นมันก็มาถึงตรงเนี้ยกระสุน เพราะว่ากระสุนพวกเนี้ยเนี่ยกระสุนอันนี้ self defense นะครับ พอยิงเข้าไปเนี่ย ถ้าสมมติโดนตัวคนเนี่ย ตัวปลายหัวเนี่ยมันจะบริออก นะครับ จังหวะที่มัน make contact ปุ๊บเนี่ยมันบริปลายหัวออก แล้วกระสุนเนี่ยมันจะไม่ทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะไม่มีเอ่อเหตุการณ์ที่แบบว่าโอ้คน ดีเดินอยู่ข้างหลังพลาดแล้วโดนกระสุนอะไรเงี้ยมันก็มันก็จะไม่มีครับก็ตัดปัญหานั้นได้ออกไป หรือลดลดความเสี่ยงตรงนั้นได้ออกไปนะครับ แต่ถ้าเอาไอ้กระสุนพวก เอฟ เอ็ม เจ พวกนี้ที่เขาเอาไว้ใช้แข่งใช้ซ้อมใช้อะไรทั่วไปเนี่ย ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเรียกว่ากระสุนซ้อม แต่ถ้าถามผมทุกอย่างแม่งคือกระสุนจริงหมดถ้ามันยิงออกได้นะครับ ทุกอย่างคือกระสุนจริง เพราะมันยิงออกได้ กระสุนที่ซ้อมเอาไว้ dry fire อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็คือนี้ dummy round นะครับสำหรับผมอันเนี้ยคือกระสุนไว้ซ้อม นะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วกระสุนพวกเนี้ย คือกระสุนจริงทั้งหมดนะครับ แค่เป็นอันนึงเป็น self defense อันหนึ่งไว้ยิงทั่วไป นะ ก็ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับผม ก็ผมก็คงไม่มีอะไรละ ก็อยากจะสรุปทั้งหมดวิดีโอของวันนี้นะ ก็คือจะที่พูดว่าอยากจะ Upgrade อยากอะไรเงี้ย save เงินซื้อกระสุนซ้อมทำให้เราฝึก skill อะไรเนี่ย เพราะว่า skill มันซื้อไม่ได้ใช่ไหมของพวกนี้ซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้ มีตังค์ก็ซื้อ แต่ก็ skill เนี่ยมันซื้อไม่ได้ ซ้อมสำคัญที่สุดนะครับ ข้อหนึ่ง เลือกซองดีๆ ข้อสอง เลือกเข็มขัดดีๆนะครับ ข้อสามถ้าเป็นไม่ได้ไฟ และที่เหลือ Iron Sight Red Dot บ่อ Mag ตูด Mag Extension อยากจะเติมอะไรก็ค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆไปทีละอย่าง ไม่ต้องรีบ ซ้อมสำคัญที่สุด อย่าลืมนะครับ แล้วก็ Train hard Train smart ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าผม สวัสดีครับ